สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้
พบกับ
รายการ
รายการ สะสมพระคำกัน รายการนี้เราเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าจะเป็นเข็มทิศ
อันนี้ เป็นฤทธิ์เดช
เป็นเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ไปท่องพระคัมภีร์ด้วยกัน
ไปท่องพระคัมภีร์ด้วยกันเล
เลย
ย ผมจะท่องเลยนะครับ สุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 5 ว่ากันต่อหน้าดีกว่ารับกันลับๆอีกรอบนึงนะครับ ว่ากันต่อหน้า ดีกว่า รักกันลับๆอย่าลืมมาท่องพระคัมภีร์กับผมนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูพี่ท่องกันนะครับ
วันนี้ Esther จะมาท่องสุภาษิตบทที่ 27 ข้อ 17 นะคะ เหล็กลับเหล็กได้ คนหนึ่งก็ ลับ เพื่อนของตนได้ ท่องใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เหล็กลับเหล็กได้ คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนได้ เพื่อนๆอย่าลืมท่องด้วยกันนะคะ
เพื่ออย่าลืมท่องกันนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อน
พระเจ้าอวยพรทุกๆคนที่รับชมนะคะ
คนนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับ บ๊ายบาย
ยเพื่อนๆอย่าลืมท่องกันนะคะ ขอตัวลา
เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
บ๊ายบาย
พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพ
ขอพระเจ้าอวยพร
ร